มิส Sam Sokneath ลงนามความร่วมมือ MOU กับ REVOMED (Thailand และ Ichimaru ดันแบรนด์ Naafah ให้โกอินเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจสาวชาวกัมพูชา ที่โด่งดังในโลกออนไลน์และประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยครับสำหรับมิส Sam Sokneath CEO แบรนด์ Naafah ที่ได้นำสารสกัดจากทางโรงงานญี่ปุ่น Ichimaru สร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ให้โด่งดัง และเป็นที่รู้จักในประเทศกัมพูชา ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คุณวาสนาอินทแสงหรือคุณเมย์ ซี อี โอ REVOMED (Thailand) โรงงานให้บริการแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่อยากผลิตครีมเครื่องสำอาง สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม และอาหารเสริมทุกรูปแบบ ภายใต้แบรนด์ของลูกค้าเอง สามารถรับผลิตได้ทั้งในและต่างประเทศ ได้จับมือกับ Ichimaru Pharcos เข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับทางแบรนด์ Naafah
ថ្ងៃហ្នឹងមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តខ្លាំងហើយក៏អរគុណដល់បងបងទាំងអស់គ្នាขอบคุณค่ะ
เออเขาจะบอกว่าเขาตอนเนี้ยเขาอะตื่นเต้นและเขาก็ดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆทุกคนเขาแบบไม่เคยได้จด เอ็ม โอ ยู ที่เป็นทางการแบบนี้เลยก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นพูดอะไรไม่ออกนิดนึง
អឺខ្ញុំខ្ញុំធ្វើ product ជាមួយក្រុមហ៊ុន REVOMED នេះគឺខ្ញុំធ្វើជាលក្ខណៈសេរ៉ូមសេរ៉ូមព្យាបាលស្បែកមុខជាមួយនឹង night cream ប្រភេទ night cream ដែលចិញ្ចឹមស្បែកមុខនិងព្យាបាលស្បែកមុខ
เนี่ย เออเขาตอนนี้เขากำลังจะลงเกี่ยวกับแบบครีมบำรุงหน้าเกี่ยวกับ night cream กับเซรั่มค่ะโดยที่แบบเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องที่แบบดูแลผิวหน้ามากๆที่จริงอะแบรนด์ของเขาอยู่ในการตลาดอะนานแล้วแต่ว่าเขาอะหาบริษัทที่แบบสามารถ support อะไรที่เป็นดีที่สุดสำหรับเขาให้ได้เนี่ยคือเขาเขาต้องแบบเลือกมากๆเลยค่ะเขาก็เลยแบบเลือกที่มาที่ REVOMED เพื่อจะจดสัญญาในวันนี้
ค่ะคุณเมย์อย่างไรบ้างคะวันนี้ได้จับมือกับทางแบรนด์
จริงๆ รู้จักน้องมานานค่ะ เขาดังในตัว body ที่เขาทำอยู่ตลาดกัมพูชา
อืม
น้องเนี่ยปังมากนะคะ เราก็เรียกว่าน้องดาเนี่ยค่ะมาดามดาเนี่ยเขาเป็นคนที่ปังอยู่แล้วก็support น้อง เพื่อที่จะแบบโอเค อยากจะทำอะไรที่มัน challenge คือน้องเนี่ยขายมานาน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดัง แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเรียกว่า อยากจะการจะออกอะไรสักอย่างเนี่ยเขาต้องต้องมีความมั่นใจ เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ เรียกว่าเป็นตัวท็อปของประเทศกัมพูชา วันนี้โจทย์ที่ได้ก็คืออยากได้เป็นสกินแคร์ที่มี innovative ingredient เราก็เลยได้ตัว combination สารสิบตัวจาก Ichimaru Pharcos เนี่ยค่ะ ซึ่งเรียกว่าตัวนี้คือตัว Clear Bronze ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของการลดเม็ดสีได้ดีมากๆ เพราะมันมีงานวิจัยนะคะ support นะคะในเรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผล แล้วเราเลือกสารตัวนี้มาใส่ในสกินแคร์ของ Naafah ค่ะ
We, we are very happy to work with Naafah from Cambodia together with REVOMED to develop this cosmetic For her, we actually made a very perfect ten in one
Yes.
uh, active for the total whitening ingredient for her.
បើខ្ញុំខ្ញុំវាយទីផ្សារនៅខាងប្រទេសខ្មែរសិនដើម្បីឲ្យប្រជាជនខ្មែរបានប្រើផលិតផលសិនខាងថៃយើងគិតមើលសិនថា
Yeah.
មិនដែរប្រជាជនខ្មែរពេញចិត្តអត់អើប្រជាជនថៃពេញចិត្តអត់អីចឹងចា
เอ่อที่จริงอะเขาวางแผนการตลาดว่าเขาอะจะขยี้การตลาดฝั่งกัมพูชาก่อนโดยที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ดังที่ฝั่งกัมพูชาอยู่แล้วเสร็จแล้วก็ตอนนี้เขากำลังศึกษากับทีมของนูแล้วก็ทีมของพี่เมวัสนาว่าเราจะตีการตลาดฝั่งไทยแบบไหนโดยที่เรามีสินค้าที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็กังวลว่าเขาไม่เคยตีการตลาดฝั่งไทยของเราซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเลยโดยที่เรามีแบบมืออาชีพอย่างพี่เมวัสนาดาเองก็อยู่ในประเทศไทยประมาณแปดปีแล้วในการตลาดพี่น้องอาจจะรู้จักดามาในแบบพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นการตลาดของน้องกับสินค้าที่ดีแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องเปิดใจลองใช้ได้เลย
ต้องบอกว่าสำหรับกลุ่มกัมพูชาสำหรับเมย์เมย์มองว่าให้เขามั่นใจในตลาดที่เขาถือก่อนและถ้าเขาจะขยายผลมากลุ่มเพราะว่าเอาตรงๆนะคะหกล้านคนเมย์ว่าเขาน่าจะเจาะกลุ่ม Cambodia in Thailand นี่แหละหกล้านคนที่ register แต่ยังไม่ register อีกเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่น่าสนใจเพราะว่าด้วย character ด้วยภาษาเดียวกันหรือคนที่เขาติดตามฐานแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยเมย์ว่าต่อยอดได้ง่ายก็อยากให้เขาเจาะกลุ่มที่เรียกว่า target group ตรงนี้ก่อนเพื่อขยายผลสำหรับลูกค้ากัมพูชาเนาะที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ได้ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ
ចង់អរគុណដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលគាំទ្រផលិតផលខ្ញុំមករហូតហើយក៏ចង់និយាយថាសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងអឺជួយគាំទ្រផលិតផលថ្មីរបស់យើងព្រោះអីវាជួយស្បែកមុខយើងខ្លាំងយល់ទៅគឺតេស្តមកយូរហើយអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានប្រើឲ្យស្អាតទាំងអស់គ្នា។
เนี่ยเขาอยากจะฝากบอกว่าขอบคุณไปถึงพี่น้องกัมพูชาทุกๆคนที่ support เขามาตลอดแล้วก็อยากจะฝากให้เปิดใจอุดหนุนสินค้าใหม่ของเขาเพราะว่าสินค้าตัวเนี้ยเขาได้ทดลองแล้วก็ test มานานมากเอ่อมากประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วมั้งว่าจะตัดสินใจว่าจะทำตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขารับประกันว่าสินค้าตัวนี้ดีแน่นอนค่ะ
So um, the active ingredient used for this cosmetic for Naafah is actually took us about more than four years to make. This is actually a combination of all the ingredients that we have studied that would support for a beautiful white skin. And this is actually uh, clinically tested
อ่าฮะ
and made in Japan product for them.